เอาละค่ะ แล้วก็คลิปนี้มาจนถึงคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ หรือราศีเมถุนนั่นเอง สำหรับคนที่เกิดเดือนมิถุนาการทำนายดวงก็คือจะทำนายให้สำหรับคนที่เกิดวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ ทีนี้เนี่ยรอบในการทำนายก็จะอยู่ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลของคำทำนายนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าเดือนมิถุนายน คนเดือนมิถุนายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จับไพ่ใบแรกมาเพื่อเป็นไพ่บอกถึงสถานะตัวตนของคนเดือนมิถุนายน อ้าว ได้ไพ่ใบเดียวกันกับคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยตัวเองออกจากที่เดิมๆ หรือว่าบางทีอาจจะมีคำสั่งจากเจ้านายนะคะ ให้คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ให้คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับหน้าที่บางอย่าง ส- สถานะบางอย่าง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณชอบที่จะไปร่วมงานบุญงานกุศลต่างๆ เห็นไหม เห็นเทวดาไหมคะ เทวดาเป่าแตรเนี่ยหมายถึงว่าคุณโดนพิพากษาไง คุณโดนพิพากษาว่าให้คุณไปตรงนั้น ให้คุณเป็นแบบนั้น ให้คุณเป็นแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอเวลาไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าเวลาเทวดาพิพากษาเนี่ย ก็พิพากษาตามอะไร ตามบุญกรรมตามผลงานที่คุณทำมา ถ้าหากว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบทำบาปมามหาศาลเยอะมากมายนะ คุณได้ไปต่อ <laughs> ได้ไปต่อหมายถึงอะไร ได้ไปในที่ที่ดีนะคะ เพราะดวงวิญญาณพวกนี้เขาก็จะมาหยุดพักเพื่อรอคำพิพากษาไปสวรรค์ไง ขึ้นไปในภพภูมิที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือคุณต้องทำบุญอะเยอะๆนะ พักนี้มันก็จะเสริมดวง อ้าวนั่นใช่ด้วย สองใบเนี้ย เป็นใบที่บอกว่า กรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาตั้งแต่อดีตอะ ครั้งเนี้ยนะคะ ปักเนี้ย ต้นปีเนี้ย เป็นเรื่องที่ หนึ่ง ชดใช้กรรมที่ทำมา สอง ไม่ใช่แค่กรรมไม่ดีที่มันตามมาเล่นงาน ไม่ใช่แค่เจ้ากรรมนายเวรมันตามมานะ มันมีเรื่องของบุญกุศลด้วย ถ้าคุณทำบุญไว้ดี บุญกุศลมันก็ส่ง เฮโรแฟนเนี่ยมันเป็นไพ่พระสังฆราช เป็นไพ่ดาวพฤหัส ซึ่งพอเวลามาอยู่ตรงนี้กระทบกับดวงของคุณเต็มที่ เขาเรียกว่าไพ่พฤหัสส่งผล ดังนั้นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณเคย ไม่ได้รับความยุติธรรม รู้สึกไม่ชอบใจ อึดอัดขัดใจนะ คุณจะได้รับการพิพากษาที่ เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ เรียกว่ายุติธรรมมากๆสำหรับในชีวิตคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณทำมาดีนะแต่ที่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณทำมาแบบ เลวร้ายมาก <laughs> คือที่ผ่านมาคุณทำอะไรมาแบบแย่ๆไว้คุณก็ต้องรับไอ้เรื่องนั้น คือทั้งเรื่องดีและมุมดีและไม่ดีอ่ะมันจะส่งผลให้คุณ แต่ทีนี้พอเวลาไพ่เฮโรแฟนต์มา หมายถึงอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระครูบาอาจารย์จะคุ้มครองดวงชะตานะคะ แล้วก็ปักเนี้ยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เข้าวัดบ่อย จะได้ท่องเที่ยวไปตามวัดตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งก็เป็นความสุขใจของคุณด้วยนะ อ่าเป็นความสุขใจของคุณ เป็นความแบบ รื่นเริงบันเทิงใจของคุณด้วย แล้วก็จะหนุนดวงให้ดีขึ้นด้วย นะ แต่ก็ว่าก็ต้องแบบอยู่ในกรอบ ตอนนี้คุณก็ทำตัวให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม ซึ่งใจของคุณทำเอง คุณเลือกที่จะทำเองด้วย เพราะว่าจะเป็นช่วงที่เชื่อในเรื่องของพลังเหนือธรรมชาติ พลังและครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ เอาละไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเจ็ดเหรียญเนี่ยบอกถึงเรื่องของ การลงทุนนะคะ เงินออมที่สะสมไว้ บางทีเนี่ยเห็นไหมว่ากำลังก้มมองดู ดอกผลอะไรที่ตัวเองเก็บหอมรอมริบมาได้ เงินเก็บที่ตัวเองมี อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งยังไงมันมันก็ยังอยู่ในในมุมของในไพ่ของความคิดอะนะว่าคุณอยากจะเก็บให้ได้มากๆ คุณอยากจะได้เป็นกอบเป็นกำไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง เพื่อลงทุนอะไรบางอย่าง แต่เดี๋ยวอะไรบางอย่างนั้นผลมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะต้องดูไพ่อื่นๆที่แวดล้อมประกอบไปด้วยนะคะ เรามาเปิดไพ่ใบต่อไปดีกว่า จะได้ดูเฉลยไปด้วยกันทีละนิดทีละนิดนะ อ่ะสิ่งที่แวดล้อม อ้าว นี่ มือทำไมมือแม่นขนาดนี้ จับได้คล้ายกันกับนั่นเลย จับได้คล้ายกันกับของชาวพฤษภเลยนะคะ มี คนที่ เขาเรียกว่าทางไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวคุณ คนใกล้ชิดคุณเนี่ย จะได้เข้ามาผูกพันกันเพราะอะไร เพราะเรื่องการงานไง จะได้รับข่าวสารเรื่องงานจากคนใกล้ชิด นะ คน ชาวเดือนมิถุนายน หรือชาวเมถุนเองจะได้รับข่าวดีเรื่องงานจากคนใกล้ชิด จะได้รับตำแหน่งใหม่ มอบหมายหน้าที่ใหม่ ได้อาจจะโดน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงให้ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งอะไรใหม่ๆนั้นเกี่ยวกับอะไร บางทีก็ อยู่ในกรอบที่ เขาเรียกว่าอยู่ในกรอบที่เจ้านายตั้งไว้อันนี้ศีลเนี่ยก็หมายถึงกรอบด้วยนะกรอบที่ผู้ใหญ่หรือเจ้านายยื่นให้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีภารกิจสวรรค์อ่าภารกิจสวรรค์หมายถึงอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณขวนขวายเกี่ยวกับเรื่องบุญทานเรื่องการกุศลอะไรแบบนี้นั่นแหละแล้วมันก็จะสนับสนุนคุณในเรื่องงานต่อไปด้วยนะคะไพ่เสริมดวงข้างล่างเนี้ยเป็นไพ่ The Moon นะคะจับได้ไพ่ The Moon ขึ้นมาเป็นฐานของดวง นี่คือความเครียดความฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านเศร้าหมองกังวลใจนะ The Moon เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเนี้ย ระวังนิดนึงว่า เขาเรียกว่าบริวารของเราอะถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้านายนะมีลูกน้องอะบริวารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะได้ The Moon ขึ้นมาเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งดาวจันทร์มันก็เป็นโลกาวินาศด้วยในในปี ในปีหกสองที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะตลอดปีหกสองเนี่ยดาวจันทร์เป็นโลกาวินาศทั้งหมดเลย ทีนี้เนี่ย ที่เตือนให้ระวังตรงไพ่ The Moon นี่คืออะไรก็คือเรื่องของคนนินทาคำนินทาคำพูดที่มันไม่ถูกใจเรานะคะเป็นถ้อยคำแสลงหูอ่ะก็เวลาที่โดนนินทาก็คิดซะว่าเนี่ยนะ มีสุนัข เห่าอยู่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงเห่าเสียงหอนต่างๆใดๆอ่ะ มันไม่เคยส่งขึ้นไปถึงดวงจันทร์หรอกทำตัวให้เป็นดวงจันทร์อันงดงาม ไพศาลผ่องอำไพเข้าไว้นะคะในยามคืนเดือนมืด นะก็เรียกว่าให้อยู่สวยๆ ให้อยู่สวยๆนิ่งๆสวยๆไว้ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านกังวลใจไม่ต้องเก็บคำคนมาคิดนะคะพอเวลาบางทีเนี่ยเก็บคำคนมาคิดแล้วส่งผลต่อการกระทำด้วยขังตัวเองไว้กับคำพูดคนนินทามันไม่ดีเนาะ ต่อมาได้ไพ่ กษัตริย์ถือดาบนะคะกษัตริย์ดาบตรงนี้ ก็ อาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ เจ้านายอ่ะเขาสั่งมาแล้วเจ้านายก็ไม่ฟังเหตุผลเราหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เจ้านายใช้ความเด็ดขาด มีคำสั่งเด็ดขาดคำสั่งที่แบบ ฟันธงลงมาแล้วหรือตรงตำแหน่งนี้อาจจะเป็นพ่อแม่เรา นะคะเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ เขาเรียกว่ามีคำสั่ง สั่งอะไรบางอย่างให้เรารู้สึกอึดอัดขัดใจไม่ได้อยากจะทำตามให้อยู่ในกรอบหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่เขา เฉียบขาดมาแล้วว่าห้ามหือ อ่า มาดูไพ่ใบปัญหาดีกว่า โอ้ได้ดาบค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับ คนเดือนมิถุนายนนะคะ ปัญหาก็คือคุณก็ไม่ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากวงล้อมของปัญหาต่างๆนั่นเองแหละ นะ เห็นปะโดนปิดหูปิดตาดาบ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 ปักล้อมนะคะ อาจจะต้องโดนแบบหย่อนเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองเองก็ไม่ได้ชอบใจนะ จำใจอยู่จำใจทนนะคะ อยู่ใน อยู่ในสภาวะแบบนี้อึดอัดขัดใจละว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แล้วก็ยังไม่พบยังไม่พบหนทางหรือคำตอบในการแก้ปัญหาดีๆได้เลย ต่อมาค่ะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ใบที่แบบพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมรอบๆตัวคุณ พอเวลาที่อ้นเอาไพ่มาเรียงกัน นะเรียงแบบนี้ ดูตามแนวขวางอย่างนี้นะคะ ดูตามแนวขวางแบบเนี้ยเราจะเห็นได้ว่า เราจะเห็นได้ว่ามีไพ่ที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์บุญกุศลนะแล้วไพ่ใบนี้เห็นไหมคะว่ามันมีรูปคนพนมมือ เขาพัก เขาพักเขานอนหลายๆครั้งเนี่ยที่ ที่เวลาจับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยอ้นมักจะหมายถึงไพ่ของการภาวนาการสวดมนต์การหยุดอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ ชาร์จพลังเวลาชาร์จพลังเนี่ยชาร์จด้วยอะไรชาร์จด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิทำให้จิตใจสงบแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมาทางนี้เยอะ มาทางนี้คือมาทางศาสนาศึกษาเรื่องของครูบาอาจารย์นะคะแล้วเรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้สิ่งที่ติดขัดค้างคาอยู่สิ่งที่มันแบบดูนิ่งๆแล้วคุณหาทางออกไม่เจอเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะลุล่วงทะลุทะลวงไปได้ด้วยดี เรื่องการเงินเนี่ยอ้นดูแล้วเท่าเท่าที่เห็นมาเนี่ยเงินยังดีอยู่นะ ในปักแรกของเดือนมกราคมเนี่ยเรื่องการเงินการทองคุณดีเลยแหละไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของความรักไม่ได้หวานชื่นนักนะคะเพราะว่าไม่ได้มีถ้วยขึ้นและอีกอย่างหนึ่งพอเวลาที่มีไพ่พระขึ้นน่ะ ก็ เวลาไพ่พระขึ้นมันจะขัดแย้งกันกับความรู้สึกแบบ หวานชื่นเจ้าเสน่ห์อะไรแบบนี้มันจะพลังงานคนละอย่างกันอยู่แล้วอะโดยเฉพาะถ้ายิ่งมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยใครที่ยังโสดนี่โสดต่อไปเลย โสดต่อไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ใครที่มีครอบครัวแล้วก็จะโฟกัสในเรื่องของการทำบุญเข้าวัดไปแล้ว อ่าสรุปว่าก็ไม่ได้คิดมากมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักอะ อ่ะต่อมานะคะก็เป็นไพ่ใบเนี้ยนะคะ ก็ จากหน้าไพ่เนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีคนเดินหันหลังนะคะแปดถ้วยก็คือหันหลังออกจากความสุขสำราญหันหลังออกจากที่ที่เราเคยมีความสุขไพ่ใบนี้ keyword มันก็จะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะการพลัดพรากจากลาอำลาอกหักเสียใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องที่แบบสภาพ ความสุขเดิมๆอ่ะมันไม่หวนกลับมาละแล้วคุณก็รู้สึกว่า มัน หรือคือจะต้องไปไปเริ่มใหม่ไปตั้งต้นใหม่นะคะโดยที่ ทำใจอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อะไรมันมากนักนะคะคร่าวๆเป็นอย่างนี้ทีนี้เนี่ยวิธีแนะนำนะคะของคนที่ เกิดเดือนมิถุนายนนะคะก็คือให้ไปทำบุญโลงศพอันที่หนึ่งให้ศึกษาเรื่องมรณานุสติให้มากนะคะสวดมนต์ให้เยอะนะสวดมนต์เป็นภารกิจของคุณเลย เป็นภารกิจในช่วงนี้ที่คุณต้องการจะทำบางคนเนี่ยถึงขนาดว่าได้ไปเข้าคอร์สวิปัสสนาเลยนะถ้า ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะได้ไปเข้าคอร์สวิปัสสนาเลย แล้วมันก็จะดีมากมันจะดีเกี่ยวกับเรื่องการลงไปเรียนรู้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ในไพ่อะมันไม่ได้บอกเราว่าคุณจะมีความสุขได้ขึ้นด้วยวิธีพวกนี้ในทันทีทันใดเพียงแต่ว่าคุณเรียนรู้มันคุณทำใจได้คุณยอมรับได้แล้วก็ สภาพจิตใจมันก็จะได้ปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็มีครูบาอาจารย์คุ้มครองด้วยนะคะทำอะไรก็ตามให้คิดเอาไว้เลยว่า มีเทวดามีครูบาอาจารย์เขามองดูคุณอยู่เขามองดูอยู่นะว่าสวดมนต์ไหมเขามองดูอยู่นะคะว่า คุณทำดีทำชั่วแบบไหนอย่างไรนะคะทำอะไรก็ให้มีหิริโอตตัปปะแล้วก็ใครชวนมาร่วม ในเรื่องของงานบุญงานกุศลหรือเรื่องของความตายอ่ะงานศพก็ดีการบริจาคโลงศพก็ดีอย่าผัดวันประกันพรุ่งให้รีบทำให้ร่วมกันทำนะคะชวนคนอื่นทำได้ก็ยิ่งดีค่ะเอาละค่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะขอให้มีโชคมีชัยนะคะมี ธรรมะไว้ส่องนำทางชีวิตด้วยสำหรับคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ